ค่ะเรามาต่อกันนะคะในการทบทวนนะคะไวยากรณ์ของมินนะโนะนิฮงโกะบทที่ 48 กันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีเรื่องของการใช้กริยารูปให้กระทำแบบใดบ้างนะคะ
มาทบทวนกันนะคะในเรื่องของไวยากรณ์เรื่องของรูปให้กระทำนะคะ เดี๋ยวเรามาลองหัดผันนะคะกริยาเป็นรูปให้กระทำกันก่อนดีกว่าสำหรับในกริยากลุ่มแรกนะคะ เราก็จะตัดมัดนะคะ แล้วเปลี่ยนเสียงอีเป็นเสียงอะแล้วเติมเซมัสเข้าไปนะคะ อย่างเช่นคำว่าอิคิมัสนะคะเป็นอิเคมัสโนมิมัสเป็นโนเมมัสนะคะ ส่วนกริยากลุ่มที่2นะคะ เราก็จะตัดมัดออกนะคะ แล้วก็เติมสะเลมัสนะคะ อย่างเช่นคำว่าทาเบมัสนะคะ ก็จะเป็นทาเบสะเซมัสนะคะ แล้วก็ในกริยากลุ่มที่3นะคะ เป็นกลุ่มกริยาพิเศษนะคะคำว่าคิมัสก็จะกลายเป็นคิซาเซมัสนะคะ แล้วก็คำว่าชิมัสก็เป็นสะเซมัสนะคะ แล้วก็ในคำว่าเบงเกียวชิมัสนะคะ ก็จะเป็นเบงเกียวสะเซมัสนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในประโยคของรูปให้กระทำนะคะ เขาสามารถใช้ยังไงได้บ้างนะคะ อย่างอันแรกนะคะก็จะเป็นนามบุคคลนะคะ แล้วก็ตามด้วยโอนะคะ แล้วก็เป็นกริยาให้รูปให้กระทำนะคะ ก็จะเป็นการให้บุคคลนะคะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะบุโจวะมิลาซังโออเมริกาเอชุโชซาเซมัสนะคะ ก็ผู้จัดการเนี่ยค่ะให้ทางคุณมิล่าเนี่ยไปทำงานที่อเมริกานะคะ แล้วก็ในรูปประโยคอีกอันนึงนะคะ ก็เป็นรูปคนให้กระทำวะนะคะ แล้วก็ตามด้วยคนกระทำนิสถานที่แล้วก็โอ แล้วก็ตามด้วยกริยารูปให้กระทำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะวาตชิวะโคโดโมนิมิจิโอมิงิกาวะมิงิกาวะโออารุคาเซมัสนะคะ ก็ให้ลูกนะคะเดินขวางขวาของถนนนะคะ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการใช้นะคะ นามหนึ่งบุคคลนินามสองโอแล้วก็ตามด้วยกริยารูปให้กระทำนะคะ ก็จะให้บุคคลนะคะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ朝は忙しいですから娘に朝ごはんの準備を手伝わせますนะคะก็เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยจะยุ่งนะคะ จึงให้ลูกสาวนะคะมาช่วยเตรียมอาหารเช้านะคะ แล้วก็ข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการใช้นะคะกริยารูป ให้กระทำนะคะ ก็จะเป็นการแสดงบังคับหรืออนุญาตโดยผู้ที่อาวุโสกว่านะคะ หรืออนุญาตให้ผู้ที่มีอาวุโสน้อยกว่ากระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น พ่อแม่ให้กับลูกนะคะ พี่ชายให้กับน้องชาย เจ้านายให้กับลูกน้องนะคะ กริยารูปให้กระทำน่ะไม่ใช้กับผู้ที่สูงอายุกว่า แต่จะใช้เตอิทาดาคิมัสนะคะ หรือเตโมไรมัสนะคะ ยกตัวอย่างเช่น私は部長に説明ていただきましたนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ไวยากรณ์ต่อไปนะคะ กริยารูปให้กระทำนะคะเตอิทาดะเคมาเซงกะนะคะ ก็จะแปลว่า กรุณานะคะ อนุญาตให้ ทำนะคะทำสิ่งใดนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างนะคะいい先生を調整していただけませんかนะคะ ก็ ช่วยแนะนำครูดีๆให้หน่อยได้ไหมคะนะคะ ก็สำหรับไวยากรณ์นะคะในบทที่ 48 นะคะ ก็จะเป็นหลักๆ ก็จะเป็นในเรื่องของรูปให้กระทำนะคะ เดี๋ยว ใน EP ต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกนะคะในการผันรูปให้กระทำกันดีกว่าค่ะ